ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cult of the Lamb ใน part ที่ หก กันแล้ว ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าผมจะมาเอาชนะตัวนี้ให้ได้เลย ที่ Anchor Reef ปลดล็อกประตูเลยละกันเนาะโอ้ผมไม่ชอบคอนเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเอาคอนมาก็ได้ ปะเอ๋ยอือโห แบบช้าเกินอันเนี้ย แต่ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้คริสตัลปะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เอ้ยใช่ใช่ ผมต้องการคริสตัลเอาไปให้ประภาคาร ผมจำได้ โอเค มาหาจากด่านที่สามนี่เอง เออ เออ โอเค มา มาเลย พวกบิชอปทั้งหลาย เขาเคยส่งภาชนะหลายต้นเหมือนกับเจ้าไปทีละคน ทีละคน แต่พวกเขาทั้งหมดก็สิ้นชีพในขณะทำสงคราม เจ้าไปได้ไกลกว่าคนส่วนใหญ่แล้ว ข้าสนุกกับการที่จะดูลัทธิของเจ้าเน่าตายภายใน แต่ก็มีแต่โรคภัยไข้เจ็บ ฮ่าคิดว่าแก ข้า ข้า ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบาย ฉันเกลียดแก แกเอาโรคภัยไข้เจ็บมาให้สาวสาวกของข้า ครั้งที่แล้วพวกแกก็เอาความหิวมาให้กับเหล่าสาวกของข้า ข้าไม่ชอบพวกแกเลยสักนิด ทำไมต้องทำสาวกของข้าอย่างนี้ด้วย สร้อยหัวกะโหลกสาวกจะมีอายุยืนยาวมากขึ้นจากปกติสองเท่า อุ้ย ของดี โอเค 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 อันนี้อะไรอะหัวใจ เฮ้ย ผมอยาก ผมอยากไปอยู่นะ เอาอันนี้แล้วกัน ไม่รู้ เครื่องหมายคำถาม ว้าว ระหว่าง หัวใจสีฟ้า กระดับหัวใจติดเชื้อ หัว หัวใจติดเชื้อดีกว่า โอเค มาที่หัวใจ หัวใจนี้คือ รักของเธอนั้นลอย ลอยไปอยู่ในทะเล มีแต่เธอ มีแต่เธอ หัวใจอยู่ไหน หาหัวใจเธออยู่ บนเตียงที่ก้นทะเล มีแต่เธอ มีแต่เธอ ต้องหาให้เจอ โอ้ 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 ยินดีต้อนรับผู้ทำสงครามศักดิ์สิทธิ์ โปรดสละเวลาสักครู่เพื่อช่วยการค้นหาของของข้า ข้ากำลังตามหาหัวใจที่เคยเต้นอยู่ในอกนี้ แต่มันถูกพรากไปโดยเธอ ข้านั่งอยู่ที่นี่มานานหลายปีแล้ว แม้ว่าใบหน้าของเธอจะจางหายไปจากใจของข้า แต่ว่าข้ายังคงตามหาเธออยู่เสมออย่างไม่หยุดพัก ข้ามีหัวใจอยู่มากมายอย่างที่เจ้าเห็น แต่ไม่มีหัวใจดวงใดเลยที่เป็นของข้า พวกมันน่ะเป็นของเจ้าถ้าเจ้าต้องการ ผู้ทำสงครามศักดิ์สิทธิ์ พวกมันไร้ค่าสำหรับข้า ข้าสนใจแต่หัวใจที่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นของของข้า เพื่อที่ข้าจะได้มองหน้าตาเธอเป็นครั้งสุดท้าย เฮ้อ น่าเศร้าเนาะ แต่พลังชีวิตข้าเต็มแล้วอ่ะ ว้าวไพ่ทาโร่ ซื้อหัวใจสามในราคาร้อยเหรียญ โห เอาก็ได้ปะ ขอให้เป็นไพ่ถาวรนะ ปลดล็อกไพ่ใหม่ อ๋อ มีโอกาสได้ใช่ไหม โอเค ก็ดีอยู่เหมือนกัน แต่หัวใจข้าเต็มแล้ววะดิ ข้าเสียใจอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ไหนๆผมก็รู้กันแล้วไอ้รูปหัวใจนี่คือฟื้นหัวใจนี่เอง มา ข้าจะมาฆ่าขโมยข้าวที่ตนของแก จงไว้ข้าซะ ขอคริสตัล อ่า คริสตัล อะไรอ่ะ สังเวยโลหิตมา หัวใจสีแดงดวงหนึ่งถูกสังเวยแล้ว ได้รับหัวใจคืนมาเป็นการตอบแทน ฮ่าโคตรดีเลยดีหว่าเสียหัวใจแดงหนึ่งดวงแต่ว่าได้หัวใจเขียวมาประมาณสามดวงแน่โอ้โหเท่านี้ผมก็มีหัวใจสิบเอ็ดดวงครึ่งแล้วสินะ ขอขอบคุณครับ สำหรับของดีๆผมเพิ่งรู้ว่าอันเนี้ยชาร์จตีเราสามารถหมุน หมุนได้ด้วยว่าจะตีไปทางไหนในระหว่างที่มันชาร์จตีอ่ะฮะ โอ้ยังไม่เคยโจมตีหนักเลยนะอ๋อโจมตีหนักผมจำได้แล้วมันเหวี่ยงค้อนหมุนไปหมุนมา อือเรียบร้อยทีหนึ่งเอ่อผลักศัตรูออกไปเพราะมันแช่แข็งกับพายุมรณะการโจมตีระยะประชิดแช่แข็งศัตรูได้เมื่อถูกโจมตี โอ้ไม่มีคนเข้าสู่วัยชรา เอาดีละกัน เออโอ้ยโอ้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 ไม่ ระเบิดไปซะ เออ เออ เออมันบล็อกเอ้ยมันบล็อก เออเรียบร้อยเป็นไงโดนผมสวน โอ้ไม่ซาริออส ผมจะไม่มีอาวุธตีเร็วเลย เออ แช่แข็งเอ้า ปลาเอ๋ย นี่แน่หมุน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 อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วมันต้องอย่างนี้ก่อนอ่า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 ผมรู้แล้วเข้าใจแล้ว โหโคตรแรงอ่ะ เออผมยืนแทงได้เลยเนี่ย <laughs> ก็บ้าแล้วแม่งตายเอาไอ้บ้าเอ้ย เออเอ้ย มันยืนแทงไม่ได้ เออ โอ้โหเอาไปเอาไปเออ โคตรแรงอ่ะโจมตีหนักอะแต่ แม่งยืนแทงอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวก็ตีเลย ผมนี่แบบ ไอ้ไปห้ามาจากไหนฮะฮะฮะ จงกลับไปยังลัทธิของข้านะ สร้อยคอดอกไม้ทองคำกับกระหล่ำ แต่มันไม่ได้เมล็ดกระหล่ำอ่ะดิ เอาสร้อยคอแล้วกัน โอเค กริดแวมไพร์กระเลือดสีดำโอเค ได้เลย กริดแวมไพร์ผมก็ไม่เกี่ยง เพราะผมก็ชอบอยู่แล้ว มันตีเร็วด้วย สวัสดีเจ้าลูกแกะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่า ถ้าจะเจอเจ้าในสถานที่อันตรายแห่งนี้ ข้าคือคูโก้ที่บ๊อบ เรากำลังจะเดินทางไปหาราทอเพื่อดื่มด่ำกินและเล่นลูกเต๋าก็อาจจะมีการสังสรรค์นิดหน่อย ราทอและตนอื่นๆได้รู้จักข้าเพราะการพนันคราวที่แล้วข้าเดิมพันแล้วมือก็หายไปข้างนึงยังไงล่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าเล่นกันเต็มที่ ฮ่าฮ่ามันตลกละสิ ถ้าข้าชนะข้าจะได้มันกลับคืนถึงแม้ว่า เอ๊ะเจ้าน่ะควรร่วมวงเล่นด้วยกันนะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะแข็งแกร่งร่ำรวยและชอบเสี่ยง เหมาะเลยที่จะเล่นนักขึ้นบน ว้าว ได้ผู้เล่นมาใหม่อีกหนึ่งคน โอเค ผมสามารถคุยกับเขาได้อีกไหม เหมือนจะไม่ได้ ไม่เป็นไร เซมา ข้าขอแล้วกันเนาะ แล้วข้าก็ขอเนื้อสาวกด้วย ข้าจะเอาเนื้อสาวกของเจ้าไปให้หมดเลย นี่นะ นี่นะ เออ เรียบร้อย มา ได้เป็นไร ได้เป็นไม้ บ้าเอ๋ย ว้าว ได้รับหินคริสตัล ขอบคุณครับ เออผมขอดูเส้นทางก่อนนะ อันนี้คือทองคูณสอง ร้านค้าแต่ผมก็ไม่มี มีหัวใจ นี่ก็หัวใจ หัวใจผมเต็มมาดิ ทองคูณสองก็น่าสนใจนะ เอา เอาเป็นทางซ้ายแล้วกันเนาะ ทองคูณสองเลยนะ ข้าจะค้นหาหัวใจตัวเอง หัวใจที่อยู่ในห้วงทะเลหรือ หัวใจที่เธอได้ควัก เอาออกจากข้าไป เอาออกจากอกของข้า แต่พลังชีวิตข้าเต็มแล้ว ข้าก็ไม่สามารถซื้อไพ่ทาโร่ได้ ข้าอยากจะหามันให้พบ และข้าก็จะได้เจอเธออีกครั้งหนึ่ง ข้ารออยู่ที่นี่มานานมาก และข้าต้องการเพียงแค่เวลาชั่วครู่ที่จะได้อยู่ร่วมกับเธออีกครั้งหนึ่ง สรุปไพ่ทาโร่ก็ไม่สามารถซื้อได้อีกสินะ โอเค ขอข้าวกุทิโตล ไปแล้วละกัน ปั๊ม อุ้ย โอ้โห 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 โอ้ไม่ โอ้ไม่ ผมโดนแบบเละเลยเมื่อกี้ ฮะ อ๋อ ตกใจหมดเลย สหายของเจ้า ราทอ เป็นภาชนะสุดท้ายที่ส่งมาโจมตีพวกเรา สุนัขรับใช้ที่ขี้ขลาดตาขาว มีภาชนะที่เหมือนกับเขา จำนวนนับไม่ถ้วน ทุกตนล้วนน่าสมเพชและไม่คู่ควร ไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปมากกว่าโรคภัยไข้เจ็บ ข้าจะสร้างภัยพิบัติให้กับลัทธิของเจ้า เอาโรคภัยไข้เจ็บมาอีกแล้ว บ้าเอ้ย ฉันเกลียดแกที่สุดเลย ภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์ผลักศัตรูออกไป ทำให้ศัตรูติดพิษ เอ้ย พิษดีกว่า พิษของดี โอเค ผมชอบพิษสุดแล้ว ว้าว วัตถุโบราณ อ่าอ่าเซมักสร้างวัตถุโบราณจากอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นขนเล็บหรือแกะแก อะไร เจ้าโจมตีทำร้ายเซมักงั้นเหรอ หลังจากนี้เซมักก็จะโจมตีเจ้ากลับเช่นกัน อ่าอ่าเราสาวกของข้า สาวกของเซมัก เจ้าชอบมงกุฎของข้าหรือเปล่า เซมักสร้างให้เพื่ออะไรกันนะ ฮิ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  ข้าขอสังเวยดวงวิญญาณข้าหัวใจหนึ่งดวงให้กับเจ้า เอาไปซะ หัวใจสีแดงดวงหนึ่งถูกสังเวยแล้ว ได้รับหัวใจติดเชื้อเป็นสิ่งตอบแทน โอ้ หัวใจติดเชื้อ โอเค ก็ไม่แย่ไม่แย่ แต่ถ้าเป็นหัวใจสีฟ้าก็จะดีมาก ได้รับทรัพยากรสองเท่ากับค่าความเสียหาย ความเสียหายแล้วกัน มา นี่นะ เรียบร้อย เจอกิจของข้าหน่อยเป็นไงล่ะ เอ้ยเออ กระสุนระเบิดกับกรงเล็บแวมไพร์เอามา ว้าว ก็ไม่แย่ ไม่ช้ามาก ก็ใช้ได้อยู่ ฮาร์บริมมา โอ้ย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  อะไร อะไร ทำไม นี่นะ นี่นะ ไอ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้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  อะไร อะไร มันคืออะไร บอกข้ามา มันคืออะไร เอาไป เอาไปกิน นี่นะ เรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนะ แกนะ จงกลับสาวกข้าซะ ถ้างั้นครั้งนี้ข้าจะเอาเป็นกระหล่ำปี โอเค พวกกระดูกผมก็จะเก็บไปให้หมด กลับลัทธิกันเลยดีกว่า พวกนอกรีดผู้พ่ายแพ้ โอเค มาอย่างไวไปอย่างไวครับผม ผมว่าผมจะทำพิธีคืนชีพ นี่ พิธีการการฟื้นคืนชีพ ทุกคน จงมา ฟังพิธีที่ข้าจะทำ ข้าจะฟื้นคืนชีพเจ้ากราดูลูฟีเกสขึ้นมา แล้วข้าก็จะ ทำพิธีกรรม แต่งงาน ข้าจะแต่งงานกับฟีเกส เจ้ากัตตูลูน้อย จงเป็นสามีภรรยาข้าเถอะนะ ขอแสดงความยินดีกับการแต่งงานของคุณด้วย ทุกคนสนุกกับงานแต่งคุณ ความศรัทธาจะมีต่อลัทธิมากขึ้น คุณจะแต่งงานกับสาวกภายในลัทธิกี่ตนก็ได้ตามใจที่คุณชอบ ก็มันเป็นลัทธิของคุณนี่นะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คู่รองของคุณก็จะมีความรู้สึกหึงหวงมากขึ้นทุกครั้งที่เขาแต่งงานใหม่ ข้าจะไปหาเจ้า แต่ก่อนหนึ่งกล่องข้าจะเข้ากระท่อมนั้นไปข้าขอไปเก็บค่าสักการะก่อนนะ เอ๊ วิลูกแกดีใจที่เจ้ามา มาเล่นกับข้าสักตาหน่อยไหมล่ะ อยากเล่นกับข้างั้นเหรอ ข้าเก่งนะ คอยบอก โอ้อันนี้คือระดับยากปานกลางแสดงว่ามีห้าคนใช่ไหม มันจะมีถึงยากสูงสุด มา ผมไม่เชื่อว่าแกจะเก่งขนาดไหนกันนะ เจ้าคูโก้และบ๊อบ หนึ่งเหรอ เอามาลงขวามา ข้าจะชนะเจ้าให้ดู อ่า มาข้าลงกลาง ชนะข้าได้หรือเปล่า เกมนี้มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะ เจ้ารู้หรือเปล่า มาดิ มา มา อุ้ยมันคูณสองแฮะ เอามาดี ก็คูณสองกันเนาะ เออ ทำลายเลขหนึ่งไปซะ เออ คูณสามถ้าแม่งได้ห้าผมแตกเลยนะเนี่ย เอ้ย ขอแค่มันทอนไม่ได้ห้าก็พอแล้ว ผมเอาแค่นั้นแหละ มันลงกลางอ่ะ ป่าเอ้ย เจ้าคูโก้และบ๊อบ นี่แน่ ผมลงนี่เอาดิ โอ้ ไม่เป็นไร ยังมีหวังอยู่ อ่า ผมลงนี่ เหมือนผมจะแพ้เลย เออ ไม่ให้หรอก ฉันให้แกชนะแล้วนะ โอ้บ้าเอ้ย อ้า ข้าน่ะ ข้าจะแพ้กับคนอย่างแกงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ โอ้ มัน บ้าเอ้ย มาดี มา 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 อื้อหือ ห้าเถอะ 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 มันได้สี่อ่ะ โอ้ my god โหดีนะว่าไม่ลงกลาง มาดี ผมไม่ให้แกชนะหรอกนะ เอ้ย เก่งจริงด้วยอ่ะ เอาดีเออ มามามา อ้าเฮ้ย หกเหรอ เอาไงดีหกลงเนี่ยกันเนาะ สองอ่ะสองลงนี่ มา มันจะแพ้ไงก็ไม่รู้เลยสาม สามลงนี่เหรอเออ อ้ายป้าเอ้ย สี่เหรออ่ามาลงนี่มากัน โอ้ นี่ละกันนะฮะแกไม่มีฉันชนะฉันได้หรอกเป็นไง ฉันชนะแก เออ แกก็ไม่เห็นเก่งเลยนี่ อ่าไม่เลวเอานี่ไปสิฝากให้เจ้าก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวข้าจะมาเอาคืน ข้าไม่อยากจะเสียมันไปอีกข้างแล้วบ้าจริง ได้อะไร ความแข็งแกร่งจากภายนอกได้รับห้าความแค้นเมื่อถูกโจมตีอุ้ย ของดีเลยเนี่ย หาตลกจังบ๊อบเองก็พูดว่ายินดีด้วยแกะน้อยทำได้ดีมากเลยใช่ไหมบ๊อบ โอเค ตอนแรกผมกะจะเล่นให้ถึงบอสตัวที่ สามเลยแต่ว่า ผมรู้สึกว่าเวลาเล่นมันก็นานอยู่นะ ถ้าอย่างนั้นผมขอแบ่งเป็นเหมือนเดิมแล้วกันแต่ว่าผมได้ตัดคลิปที่สั้นลงกว่าเดิมเพราะงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะบ๊ายบาย